เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2013 สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานว่า ดาวเคราะห์น้อยที่มีชื่อว่า 1998 QE2 ดาวเคราะห์น้อยที่มีพื้นผิวเต็มไปด้วยสารเหนียวสีดำที่มีขนาดความกว้างกว่า 2.7 กิโลเมตร ซึ่งมันมีขนาดเทียบเท่ากับดาวเคราะห์น้อยที่เคยพุ่งชนโลกเมื่อหลายล้านปีก่อนกำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับโลกมากที่สุดในช่วงเช้าของวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2013 ที่ผ่านมาในระยะความห่าง 3.6 ล้านไมล์หรือมากกว่าระยะห่างระหว่างโลกและดวงจันทร์ประมาณ 15 เท่าโดยที่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซ่าได้ระบุว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ได้ถูกค้นพบตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1998 ในโครงการค้นหาวัตถุใกล้โลกที่คอยค้นหาวัตถุในอวกาศที่อาจจะทำอันตรายต่อโลกแต่ทว่าในขณะนั้นนักดาราศาสตร์ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนักและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตำแหน่งปัจจุบันของมันอยู่ตรงไหนซึ่งพวกเขารู้แค่เพียงว่าก่อนหน้าที่ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะเข้าใกล้โลกนั้นมันน่าจะโคจรเข้าไปใกล้กับดวงอาทิตย์มากเกินไปเนื่องจากพื้นผิวของมันได้กลายเป็นของเหลวและจากการใช้เสาอากาศ Deep Space Network ที่ตั้งอยู่ในโกสโตรัฐแคลิฟอร์เนียและหอดูดาวอาร์คิโบในเมืองปอร์โตริโกเพื่อเฝ้าสังเกตการดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ทำให้พวกเขาคาดว่าดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่ที่เคยทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์มาแล้วนั้นมันจะกลับมาใกล้โลกอีกครั้งในปีคริสตศักราช 2119 อีกด้วย เมื่อปลายเดือนตุลาคมในปี 2017 นักดาราศาสตร์ได้ประกาศการค้นพบวัตถุจากนอกระบบสุริยะที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาในระบบสุริยะของโลกโดยที่วัตถุดังกล่าวถูกค้นพบโดยนักดาราศาสตร์ชาวแคนาดาที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตเวลิกซึ่งเขาสามารถใช้กล้องโทรทัศน์แพนสตาร์วันที่ฮาวายในการค้นพบวัตถุดังกล่าวและเมื่อเขาได้ทำการวิเคราะห์วัตถุปริศนาสิ่งนั้นเขาพบว่ามันมีความเร็วในการเคลื่อนที่ประมาณ 26 กิโลเมตรต่อวินาทีและมีความเร็วสูงสุด 87 กิโลเมตรต่อวินาทีซึ่งความเร็วที่มากมายขนาดนี้ทำให้นักดาราศาสตร์มั่นใจอย่างมากว่ามันเป็นวัตถุที่พุ่งมาจากนอกระบบสุริยะอย่างแน่นอนและในเดือนพฤศจิกายนปี 2017 มีการตั้งชื่อเรียกวัตถุนี้ว่าอูมัวมัวซึ่งชื่อของมันมาจากภาษาฮาวายที่มีความหมายว่าผู้สอดแนมแต่ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากที่มนุษย์เราไม่สามารถส่งยานอวกาศเข้าไปใกล้ๆอูมัวมัวและถ่ายรูปมันอย่างชัดเจนได้ นักดาราศาสตร์จึงใช้วิธีวัดแสงวิเคราะห์จากดวงอาทิตย์ เพื่อทำการวิเคราะห์หารูปทรงของมัน ซึ่งผลจากการวิเคราะห์พบว่า อูมัวมัวมีลักษณะเป็นแท่งคล้ายกับซิก้ายักษ์ที่มีความยาวประมาณ 800 เมตร โดยความน่าสนใจของวัตถุปริศนาชิ้นนี้ ก็คือมันสามารถเพิ่มความเร็วได้ในระหว่างที่มันโคจร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า น่าจะเกิดจากการระเหิดของสสารที่ประกอบเป็นอูมัวมัว โดยที่สสารจากอูมัวมัวที่ระเหิดพุ่งออกไปเป็นเหมือนไอพ่นของจรวด แต่กล้องโทรทัศน์ที่ใช้สังเกตไม่สามารถตรวจจับได้ อีกทั้งนักวิทยาศาสตร์ยังพบว่ามันมีการเคลื่อนที่แบบซิกแซกจนพวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีฟิสิกส์ใดๆ แต่อย่างไรก็ตามครับ ในเดือนพฤศจิกายนปี 2018 นักวิทยาศาสตร์จากฮาร์วาร์ดสมิธโซเนียนเซ็นเตอร์ได้ตั้งข้อสังเกตว่า การเพิ่มความเร็วของอูมัวมัวนั้น อาจจะเกิดจากแรงดันของแสงอาทิตย์ก็เป็นได้ แต่ปัญหาสำคัญในการศึกษาอูมัวมัวนั้นก็คือ ตอนนี้มันได้โคจรห่างออกไปจากโลก จนนักดาราศาสตร์ไม่สามารถสังเกตมันได้จากกล้องโทรทัศน์อีกต่อไป อูมัวมัวจึงกลายเป็นผู้มาเยือนที่ทิ้งคำถามไว้อย่างมากมาย อย่างเช่นคำถามที่ว่าองค์ประกอบของมันคืออะไร มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และมันมาจากที่ไหนกันแน่ เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมในปี 2019 บรรดานักวิทยาศาสตร์ที่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐกำลังเฝ้าติดตามดาวเคราะห์น้อย 2006 QQ23 ขนาดใหญ่ ที่กำลังจะเฉียดโลกในวันที่ 10 สิงหาคมปี 2019 โดยที่พวกเขาคาดว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ จะพุ่งผ่านโลกของเราในระยะห่างประมาณ 7,406 ล้านกิโลเมตร ด้วยความเร็ว 16,740 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งระยะห่างดังกล่าวระหว่างดาวเคราะห์น้อยดวงนี้กับโลกนั้น ถือเป็นระยะที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ จัดให้เป็นดาวเคราะห์น้อยที่อาจจะเป็นอันตรายต่อโลก โดยที่ดาวเคราะห์ดวงนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1,870 ฟุต ซึ่งมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าตึก Empire State ในนิวยอร์กของสหรัฐ และถูกค้นพบโดยหอดูดาวไซดิ้งสปริงในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งหลังจากที่ข่าวของดาวเคราะห์น้อยนี้แพร่กระจายออกไป นักวิทยาศาสตร์ประจำสำนักงานประสานการปกป้องโลกของนาซ่าได้ออกมากล่าวกับ CNN ในขณะนั้นว่า ชาวโลกไม่มีอะไรที่จะต้องหวาดกลัว ว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะพุ่งชนบริเวณไหนของโลก เพียงแต่การที่นักวิทยาศาสตร์ต้องเฝ้าติดตามดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ เป็นนกลไกในการปกป้องคุ้มกันเพื่อให้มั่นใจว่า จะไม่มีเทหวัตถุใดๆเข้าใกล้โลกถึงขนาดพุ่งชนโลก อีกทั้งดาวเคราะห์น้อย 2006 QQ23 ดวงนี้ ถือเป็นดาวเคราะห์ขนาดปานกลาง ซึ่งปกติแล้วจะมีดาวเคราะห์ขนาดนี้ผ่านโลกประมาณปีละ 6 ครั้งนั่นเอง ในเดือนมีนาคมปี 2020 ที่ผ่านมา องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือองค์การนาซ่าได้ออกมาประกาศเรื่องราวที่ทำให้ชาวโลกต้องตกตะลึงเรื่องหนึ่ง ที่ว่าโลกจะได้พบกับเหตุการณ์อุกกาบาตขนาดเท่าภูเขา พุ่งเฉียดผ่านโลกไปด้วยความเร็วถึง 31,320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันที่ 29 เมษายน ปี 2020 ที่ผ่านมา โดยที่อุกกาบาตลูกดังกล่าวนี้มีชื่อว่า 52768 หรือ 1998 IR2 มันเป็นอุกกาบาตที่ถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อประมาณ 22 ปีก่อน ซึ่งมันได้ถูกคำนวณไว้ว่าจะพุ่งเฉียดผ่านโลกไปในระยะห่างประมาณ 6,290,000 กิโลเมตร ซึ่งระยะห่างที่ออกมาบวกกับขนาดของมันทำให้อุกกาบาตลูกดังกล่าวได้รับการจัดหมวดหมู่ให้เป็นอุกกาบาตที่อาจจะเป็นอันตรายต่อโลก แต่อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าอุกกาบาตลูกนี้จะถูกจัดว่าอาจจะเป็นอันตราย แต่ทางนาซาก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า อุกกาบาตลูกดังกล่าวแทบจะไม่มีโอกาสพุ่งชนโลกแต่อย่างใด แต่ทว่าในทางกลับกัน การมาของมันจะสร้างประโยชน์ให้แก่นักดาราศาสตร์มากกว่า นั่นเป็นเพราะว่าอุกกาบาตลูกนี้ถูกคำนวณวิถีการโคจรด้วยการคำนวณและฮาร์ดแวร์วิเคราะห์ข้อมูลรุ่นใหม่ ที่ได้ชื่อว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ดังนั้นการค้นพบว่าอุกกาบาตลูกนี้มีวิถีการโคจรเฉียดผ่านโลกนั้น มันก็จะหมายความว่าการค้นหาวัตถุใกล้โลกของนักวิทยาศาสตร์นั้น เป็นอะไรที่ไม่สูญเปล่า และระบบนี้เองก็มีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก ในการค้นหาวัตถุที่อาจจะเป็นอันตรายต่อโลกในอนาคตนั่นเอง องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือองค์การนาซาได้ออกคำเตือนว่าดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าแอสเตอรอยด์ 2020 ND จะเคลื่อนที่ผ่านโลกของเราในวันที่ 24 กรกฎาคมปี 2020 ที่ผ่านมา และไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ดวงนี้ดวงเดียวเท่านั้น แต่ยังมีดาวเคราะห์น้อยอีก 2 ดวงที่ได้รับการคาดการณ์ว่ามันจะเคลื่อนที่ผ่านโลกในวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมปี 2020 ซึ่งดาวเคราะห์น้อยคู่นี้มีชื่อว่า 2016 DY30 และ 2020 ME3 ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จากนาซาได้เผยว่า ดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่แอสเตอรอยด์ 2020 ND มีขนาดความยาวประมาณ 170 เมตร และจะเข้าใกล้กับโลกประมาณ 5,570,000 กิโลเมตร โดยที่ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ได้เดินทางด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 48,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมันถูกจัดเป็นประเภทดาวเคราะห์น้อยที่มีศักยภาพอาจจะเป็นอันตรายต่อโลก ส่วนทางด้านของดาวเคราะห์น้อย 2016 DY30 ได้เดินทางมุ่งสู่โลกด้วยความเร็ว 54,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่ดาวเคราะห์น้อย 2020 ME3 จะเดินทางด้วยความเร็ว 16,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตามครับ นักดาราศาสตร์และเจ้าหน้าที่ขององค์การนาซานั้น ได้ออกมายืนยันว่าดาวเคราะห์ทั้ง 3 ดวงที่กำลังจะเคลื่อนที่ผ่านโลกนั้น จะเคลื่อนที่ผ่านโลกไปได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอน